จังหวัดปัตตานีนะคะมีการประชุมเตรียมการเรื่องของการรับเสด็จเอ่อเป็นการรับเสด็จของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้เป็นไปอย่างสมพระเกียรติค่ะ
ครับ
นายสมนึกพรหมเขียวรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการคณะทำงานฝ่ายต่างๆในการเตรียมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีทรงเป็นประธานในการพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศณมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีค่ะและเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานโล่และเงินรางวัลให้แก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นและพระราชทานรางวัลแก่ผู้แทนโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีในวันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้การรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติค่ะ
โดยที่ประชุมนะครับก็ได้มีการติดตามการเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จโดยให้แต่ละคณะทำงานนะครับนำเสนอผลการดำเนินงานและก็ปัญหาอุปสรรคให้ที่ประชุมได้รับทราบทั้งนี้นะครับเรื่องของการจัดสถานที่การรับเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีที่ประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีและที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวการถวายความปลอดภัยและจราจรการให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชนการจัดระเบียบกลุ่มพลังมวลชนและก็ฝ่ายครัวพระราชทานซึ่งหลังจากนี้นะครับก็ได้มีการติดตามผลการดำเนินงานการเตรียมรับเสด็จให้เกิดความเรียบร้อยและก็สมพระเกียรติครับ